คุณสัญญากับฉัน เพื่อเกิงเกิง ต้องมีชีวิตอยู่
หนานกงเหอ น่าเสียดายที่คุณเลือกผิด นาง เฮ้อฉันปล่อยเธอไปแล้วจริงๆ แล้วฉันล่ะจะเริ่มชีวิตใหม่ของตัวเอง สองคนนั่นรอตายที่นี่ไปเลย
รีบไปรีบไปซะ
ฉันไม่ไป ลู่โย โย เคยเสียเธอไปครั้งหนึ่งแล้ว ตามหาเธอมา7 ปี คราวนี้จะไม่เสียเธออีก
พ่อ แม่
เกิ้งเกิ้ง
อย่ามานี่ ตรงนี้มีระเบิด อย่าเข้ามา สัญญากับฉัน พาเขาไปให้ไกล ฉันขอร้อง
บอกวิธีปิดสิ
ฉันบอกแล้วบอกแล้ว มีสายไฟสองเส้นตรงนี้ เส้นหนึ่งจุดระเบิด อีกเส้นหยุดได้ เส้นไหนกันล่ะ ฉันไม่รู้
ไอ้สารเลว
โจเฉิน
หัวหน้า
นางงงเหอฉันขอร้อง พาเกิ้งเกิ้งไปให้ดี เขาต้องการเธอ
โลกนี้ไม่มีอะไรให้ฉันยึดติดเหลืออีกแล้ว
เธอยังมีเกิ้งเกิ้ง
ไปซะ รีบๆหน่อย
ไปเลย
ระวังตัวด้วย หัวหน้า
นางงงเหอ ถ้ามีชาติหน้า สัญญากับฉันนะ คราวหน้าจงจำฉันให้เร็วขึ้น
ฉันรักเธอ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ชายและพี่สะใภ้ได้ลูกชายคนใหม่
คุณ ฉันบอกทุกคนแล้วเก่งๆมีอาการบาดเจ็บทางจิตใจจากผลกระทบต่อเนื่องใครที่เห็นตัวเองพ่อแม่เกือบถูกฆ่าตายอย่าเศร้าไปเลยเขาอายุแค่6 ปี
ปกติฉันเห็นเขาทำตัวเหมือนผู้ใหญ่ตัวเล็กใครจะรู้ว่าเขาดุดันขนาดนี้
มาเลยให้ปู่กอดหน่อย ล้างแค้นให้แล้วน้าสาวคนนี้ไม่ดี เราไม่เล่นด้วยกับเธอ
พวกเขาจะไม่ตามใจเก่งๆแบบนี้
นั่นคือสิ่งที่ลูกชายควรได้
คลอดลูกคนนี้เสร็จคลอดอีกคนให้แม่ ชิ้นนี้คือของเรา สมบัติตระกูลหลี่ ลูกชายคุณพาเราตระกูลหลี่ได้มา ฉันตอนนี้ทำได้แค่นี้ถึงลูกสะใภ้
แม่
ขอบคุณค่ะแม่
แต่ สองคนนี้ดูจริงจัง ยังไม่พอ
แล้วคุณอยากมีกี่คน
1 2 3 4 5
ตกลง